สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาผัดพริกกันนะคะ ผัดพริกหน่อไม้นะคะกับไก่นะคะ มาดูค่ะ ดูพริกก่อนนะคะ พริกของเรานะคะ พริกเราต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นหน่อไม้นะคะขณะที่รอ น้ำมันเดือดนะคะ นี่จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้บ้านเราดองเองนะคะ หอมค่ะ นะคะ สะอาดและปลอดภัยนะคะ พริกหน่อไม้แล้วก็ไก่นะคะ ไก่ในวันนี้นะคะ เราเลือกมาค่ะ เป็นอกไก่นะคะ 200 กรัมนะคะ ดูนะคะ น้ำมันของเราจะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความหอม เอา2ช้อนโต๊ะพอนะคะ ท่านผู้ชมที่สนใจการทำพริกนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวบ้านนิชานันท์นะคะ อธิบายไว้ละเอียดค่ะนะคะ ตำเองอร่อยนะคะ ปิดไว้นิดนะคะ เพื่อให้เขาเดือด ให้พริกหอมก่อนนะคะ ไก่วันนี้เราเลือกอกไก่มานะคะ คุณผู้ชม เนื้อสวยค่ะ สดใหม่ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราค่ะ กะเพราขาวนะคะ ที่เลือกมาในวันนี้ กะเพราขาวบ้านเราปลูกเองนะคะ สดใหม่ค่ะ เพิ่งเด็ดมาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ เอาละค่ะ น้ำมันพริกของเราก็หอมแล้วนะคะ ขยี้นิดนึงนะคะ ให้หอมๆค่ะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ วันนี้น้ำมันหมู3ช้อนโต๊ะนะคะ อร่อยค่ะ หอมไหมยังคะคุณผู้ชม หอมไปกับเราด้วยนะคะ ถ้ามันแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำได้อีกหน่อยนะคะคุณผู้ชม เติมน้ำได้อีกนิดนึง จากนั้นนะคะเราจะใส่ไก่ลงไปก่อนนะคะ เอาไก่ให้สุกค่ะ ให้เขานุ่มๆก่อนนะคะ ไปคลุกเคล้ากับอะไรคะ ไปคลุกเคล้ากับพริกค่ะ ปิดไว้นิดนะคะ เดี๋ยวให้เขาตึงตัวสักนิดนึงค่ะ แล้วค่อยปรุงรสนะคะ อร่อยนะคะคุณผู้ชม เริ่มหอมแล้วเห็นไหม เริ่มหอมแล้วค่ะ เอาละค่ะ ไก่ของเราตึงตัวแล้วนะคะ เรายังไม่ต้องให้ไก่สุกเยอะนะคะคุณผู้ชม นะคะ ให้ตึงตัวไว้นะคะ แล้วเราจะได้ชิ้นไก่ที่อร่อยค่ะ วิธีการทำนี่ก็มันก็จะชวนให้อร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเติมสักนิดนะคะ ถ้าเป็นวัสดุก็ต้องเลือกใหม่สดนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ น้ำตาลนะคะ สักช้อนหนึ่งประมาณนะคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆ แล้วก็น้ำปลาสักช้อนนะคะ อันนี้ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวขนมนะคะ จากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะคลุกเคล้าค่ะ300 กรัมค่ะ หน่อไม้ของเรา300 กรัมนะคะคุณผู้ชม หอมมากเลยค่ะของเราดองเองนะเราจะไม่ผัดแฉะมากเท่าไหร่นะคะเราจะผัด แบบเขาเรียกว่าอะไรแห้งๆนิดนึงค่ะ จะทำแห้งๆนิดนึง เอาละค่ะ คลุกเคล้านะเดี๋ยวให้เขาเดือดสัก2 ทุ่มตอนนี้เราจะใส่ อันนี้ไปนะคะกะเพราค่ะ ของแท้ค่ะ <laughs> กะเพราให้อบอวนนะคะ กะเพราให้มันอบอวนนะเดือดสัก2 พุ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ เราจะเคล้านะคะความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะ เราจะเคล้ากะเพรานะคะให้เข้ากับ อะไรคะหน่อไม้แล้วก็ อะไรคะ หน่อไม้แล้วก็พริกไก่นะคะให้เข้ากัน เดี๋ยวให้หน่อไม้นุ่มๆหน่อยนะคะแค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกสักนิดนะคะ